สวัสดีครับ อยู่กับเราร้อยหลาหน้าเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม วันนี้เราอยู่กับคู่เด็ดๆ ห้า คู่ด้วยกันนะครับ มาพบกับคู่แรก เมื่อนกนางนวลไบรตันโฮฟแอลเบียนต้อนรับการมาเยือนของ The Cherries บอร์นมัธ คู่ที่ สอง เมื่อเครโมเนเซ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมบ๊วยอย่างเฮลาสเวโรนา คู่ที่ สาม อินทรีฟ้าขาวลาซิโอ เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโมครับ คู่ที่ สี่ เมื่อเอลเช่ เปิดรังรับการมาเยือนของยักษ์หลักที่กำลังวิกฤตอย่างเซบียา และคู่ที่ ห้า คู่สุดท้ายอมาดอร่า ทีมจอมเหนียวแน่น เตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสโตริล ห้า คู่ที่ไม่ควรพลาดประจำวันนี้ครับ บอกเลยเด็ดแน่นอน ถ้าเพื่อนๆอยากได้ทรรศนะคู่อื่น ผมจะอัปเดตเพิ่มเติมให้ที่หลังบ้านนะครับ ที่ แอท หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ มาพบกับคู่แรกเมื่อนกนางนวลไบรตันโฮฟอัลเบียนต้อนรับการมาเยือนของ The Cherries บอร์นมัธในเวลาตีสามตรงครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ เจ้าบ้านไบรตัน ตอนนี้อยู่อันดับ สิบเอ็ด แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัด มี ยี่สิบเก้า แต้ม ปีนี้พวกเขาแพ้ในบ้านไปแค่นัดเดียวเท่านั้นจาก สิบ เกม ส่วนบอร์นมัธอยู่อันดับ สิบห้า มี ยี่สิบหก แต้ม เกมนอกบ้านชนะได้เพียงแค่นัดเดียว มาดูสถิติ head to head กันบ้างครับ ไบรตันคมมิดด้ามครับ ชนะไปถึง ห้า จาก เจ็ด นัด นัดล่าสุดบอร์นมัธเฉือนชนะไปได้ มาดูฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดกันครับ เจ้าบ้านไบรตันแม้จะมีผลเสมอเยอะไปหน่อย แต่ความมั่นใจตอนนี้เต็มถังครับ เพราะเพิ่งบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน เอฟ เอ คัพและยันเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ในลีก ส่วนบอร์นมัธฟอร์มดิ่งเหวอย่างเห็นได้ชัดครับ สิบ นัดหลังสุด ชนะได้แค่เกมเดียว และ ห้า นัดล่าสุดในลีก สะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลย แม้นัดล่าสุดจะยันเสมอนิวคาสเซิลมาได้ สองต่อ สอง มาดูขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามครับ เจ้าบ้านไบรตันมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ แผงหลังมีลุยส์ดังคุมทัพ แดนกลางใช้รูเตอร์ปั้นเกม โดยมีอาวุธหนักที่ริมเส้น อย่างคาโอรุมิโตมะ และหน้าเป้าจอมเก๋าอย่างแดนนี่เวลเบกที่กำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม ส่วนทางฝั่งบอร์นมัธมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำโดยเอวานิลซอนในแดนหน้า และมีตัวป่วนอย่างทาเวเนียกับอัตลี่ แต่ด้วยปัญหาที่แผงหลังมักจะเสียสมาธิง่ายๆ วันนี้ต้องมารับมือเกมรุกที่เคลื่อนที่ตลอดเวลาของไบรตัน ถือเป็นงานที่หินสุดๆครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ ไม้กั้นเปิดมาวันนี้ ให้ไบรตันต่อครึ่งลูก ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ต่อไบรตัน ขยันยิงครับ คู่ที่ สอง เมื่อเครโมเนเซ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมบ๊วย อย่างเฮลาสเวโรนาในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ เจ้าบ้านเครโมเนเซ่ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสี่ แข่ง ยี่สิบ นัด มี ยี่สิบสอง แต้ม พวกเขายังถือว่ารักษามาตรฐานได้ดีกว่าทีมเยือนพอสมควรครับ ส่วนเฮลาสเวโรนาอาการน่าเป็นห่วงขั้นวิกฤตครับ รั้งอันดับ ยี่สิบ หรือทีมบ๊วยของตารางนั่นเอง มีเพียง สิบสาม แต้ม จากการลงเล่น ยี่สิบ นัด มาดูสถิติ head to head กันบ้างครับ คู่นี้แปลกมากครับ เพราะจบลงด้วยผลเสมอถึง สี่ ครั้ง นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อต้นฤดูกาลก็กินกันไม่ลง เสมอไป ศูนย์ต่อ ศูนย์ มาดูฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดกันครับ เจ้าบ้านเครโมเนเซ่นัดล่าสุดอาจจะเสียขวัญจากการโดนยูเวนตุสถล่มมา ห้าต่อ ศูนย์ แต่ต้องเข้าใจว่านั่นคือเกรดบอลที่ต่างกันเกินไปครับ ส่วนเวโรนาฟอร์ม สอง นัดล่าสุด แพ้รวดให้กับทั้งโบโลญญาและลาซิโอ สภาพจิตใจตอนนี้ดูจะแย่กว่าเจ้าบ้าน เพราะหาจุดเปลี่ยนของทีมไม่เจอมาหลายนัดติดต่อกันแล้วครับ มาดูขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามครับ เจ้าบ้านเครโมเนเซ่มาในระบบ สาม ห้า สอง นำโดยเอมิล อัลเดโร นายทวารมือดี แดนกลางมีวานเดพุเต้คอยปั้นเกม แต่จุดที่น่ากลัวคือคู่กองหน้าครับ โบนัสโซลี่ และกองหน้าตัวเก๋าอย่างเจมี่วาร์ดี้ที่ยังมีความเก๋าและจมูกไวในเขตโทษ พร้อมลงโทษกองหลังเวโรนาได้ทุกเมื่อครับ ส่วนทางฝั่งเวโรนามาในระบบ สาม ห้า สอง กุนซือเปาโลซาเนตติ ฝากความหวังไว้ที่กายาดินีในแดนกลาง และหน้าคู่เป็นนาซี่กับออบัน แต่ด้วยแนวรับที่มักจะเสียประตูง่ายๆ วันนี้ต้องมารับมือกองหน้าสายเก๋าอย่างวาร์ดี้ ถือเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ ไม้กั้นเปิดมาวันนี้ให้เครโมเนเซ่ต่ออยู่ที่ปอปอ ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ต่อเครโมเนเซ่เฮลั่นครับ คู่ที่ สาม อินทรีฟ้าขาว ลาซิโอ เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโม ในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ เจ้าบ้านลาซิโอของมาริซิโอซารี ปีนี้ฟอร์มไม่นิ่งครับ รั้งอันดับ เก้า มี ยี่สิบแปด แต้ม ส่วนโคโม ตอนนี้รั้งอันดับ หก ของตาราง แข่ง ยี่สิบ นัด มี สามสิบสี่ แต้ม มาดูสถิติ head to head กันบ้างครับ สอง นัดหลังสุดที่เจอกัน ลาซิโอสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยครับ โดยนัดล่าสุดเมื่อสิงหาคมปีที่แล้ว โคโมเอาชนะไปได้ถึง สองต่อ ศูนย์ และปีก่อนหน้านั้นก็ยังเสมอได้ หนึ่งต่อ หนึ่ง มาดูฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดกันครับ เจ้าบ้านลาซิโอหนักไปทางเสมอครับ ชนะมาแบบฮือจับตลอด ส่วนโคโม แม้นัดล่าสุดจะแพ้มิลานมา หนึ่งต่อ สาม แต่รูปเกมยังดูมีทรงและอันตรายมาก โดยเฉพาะเกมโต้กลับครับ มาดูขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามครับ เจ้าบ้านลาซิโอ มาในระบบ สี่ สาม สาม โค้ชซารียังคงยึดระบบถนัด มีโปรเวเดลเฝ้าเสา แดนกลางใช้คาตาดี้คุมจังหวะ ส่วน สาม ประสานแดนหน้าเป็นซักคันยี่ นอสลิน และคันเซเลรี จุดที่ต้องลุ้นคือความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายครับ ส่วนทางฝั่งโคโม มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของเชสฟาเบรกาส มาในระบบที่สมดุลมาก มีปาสเป็นตัวทำเกมรุกอยู่หลังหน้าเป้าอย่างดูวิคาส และมีทีเด็ดจากไวโวดากับโรดริเกสที่ริมเส้น ชุดนี้เล่นด้วยกันมานาน ความเข้าใจเกมสูงมากครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ ไม้กั้นเปิดมาวันนี้ให้ลาซิโอต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่วางโคโมซัลโวชัยครับ คู่ที่ สี่ เมื่อเอลเช่เปิดรังรับการมาเยือนของยักษ์หลักที่กำลังวิกฤตอย่างเซบียาในเวลาตีสามตรงครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ เจ้าบ้านเอลเช่ ตอนนี้รั้งอันดับ สิบ แข่ง สิบเก้า นัด มี ยี่สิบสาม แต้ม พวกเขาเล่นในถิ่นตัวเอง สิบ นัด ชนะ ห้า เสมอ สี่ และแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้น ส่วนเซบียาปีนี้ฟอร์มรูดกราวครับ รั้งอันดับ สิบหก มี ยี่สิบ แต้ม แข่ง สิบเก้า นัด แพ้ไปถึง สิบเอ็ด เกม มาดูสถิติ head to head กันบ้างครับ เซบียาอาจจะดูดีกว่า ด้วยการชนะ สาม เสมอ สาม แต่จุดที่น่าสนใจคือ สอง นัดล่าสุดที่เจอกัน เอลเช่ไม่แพ้เลยครับ โดยนัดล่าสุดเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบห้า จบลงด้วยการเสมอ สองต่อ สอง มาดูฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดกันครับ เจ้าบ้านเอลเช่ แม้ผลงานรวมจะดูฝืดๆ แต่ถ้าดูเฉพาะเกมเหย้า พวกเขาเสียประตูน้อยมาก และมีความเหนียวแน่นเป็นอันดับต้นๆ ของทีมกลางตารางเลยทีเดียวครับ ส่วนเซบียาตอนนี้กำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤต แพ้รวดมา สี่ นัดติดต่อกันในทุกรายการ เกมรับรั่วจนเสียสมาธิ มาดูขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามครับ เจ้าบ้านเอลเช่มาในระบบ ห้า สาม สอง เน้นความรัดกุมเป็นพิเศษครับ ใช้กองหลัง ห้า ตัว เพื่อปิดพื้นที่หน้าปากซอย แดนกลางมีอากัวโดคอยคุมจังหวะ และวางหน้าคู่เป็นโรดริเกส กับดิอังกาน่าที่รอจังหวะสวนกลับเร็ว ส่วนทางฝั่งเซบียา สาม ห้า สอง กุนซือคนใหม่มาตินอัลเมดาพยายามปรับระบบมาใช้หลัง สาม นำโดยเนียนซู และมีคู่กองหน้าคือเฟอร์นันเดสกับโรเมโร แต่ปัญหาคือระบบใหม่ยังไม่ลงตัว และความสัมพันธ์ในทีมที่ดูจะมีรอยร้าวจากการแพ้ต่อเนื่องครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ ไม้กั้นเปิดมาวันนี้ให้เซบียาต่อ ศูนย์จุดสองห้า ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ วางเอลเช่เฮดังครับ และคู่ที่ ห้า คู่สุดท้ายอมาโดราทีมจอมเหนียวแน่น เตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสโตริลในเวลาตีสามสิบห้าครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ เจ้าบ้านอมาโดรารั้งอันดับ สิบสอง มี สิบเก้า แต้ม ตามหลังทีมเยือนแค่แต้มเดียวครับ แม้จะเป็นทีมที่หนักไปทางเสมอ ส่วนเอสโตริลตอนนี้อยู่อันดับ สิบเอ็ด แข่ง สิบเจ็ด นัด มี ยี่สิบ แต้ม มาดูสถิติ head to head กันบ้างครับ เอสโตริลอาจจะยิ้มออกครับ เพราะ ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันในลีก พวกเขาชนะไปได้ถึง สาม ครั้ง และไม่แพ้มาโดรามา สี่ เกมติดต่อกันแล้ว นัดล่าสุดเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมา อมาโดราเริ่มแสดงให้เห็นว่ารับมือได้ดีขึ้น ด้วยการบุกไปเสมอ หนึ่งต่อ หนึ่ง มาดูฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดกันครับ เจ้าบ้านอมาโดราเพิ่งโชว์ลูกฮึดไล่ตีเสมอทีมแกร่งอย่างสปอร์ติ้งบรากามา สามต่อ สาม และก่อนหน้านั้นบุกชนะฟามาลิคาว สามต่อ สอง ส่วนเอสโตริลล่าสุดเพิ่งแพ้เบนฟิก้ามา หนึ่งต่อ สาม ปัญหาใหญ่คือสมาธิครับ พวกเขามักจะเสียประตูง่ายๆ ในช่วงต้นเกมและท้ายเกม มาดูขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามครับ เจ้าบ้านอมาโดรามาในระบบ สี่ สาม สาม โค้ชเจานูโน่จัดชุดเต็ม แดนกลางมีโรบินโยเป็นตัวขับเคลื่อน ส่วน สาม ประสานแดนหน้า คาบราว คิกาส และมาคัส พร้อมล่าตะข่าย ส่วนทางฝั่งเอสโตริลมาในระบบ สาม สี่ สาม โค้ชเอียนแคทโรมาในระบบหลัง สาม เน้นความเหนียวแน่น และสวนกลับเร็ว โดยมีมาเกส และเบกราอุย เป็นความหวังในแนวหน้า ดูจากแท็กติกแล้วเจ้าบ้านน่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกเข้าใส่ ส่วนทีมเยือนจะเน้นรับแล้วรอโต้ครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ ไม้กั้นเปิดมาวันนี้ ให้อมาโดราต่อ ศูนย์จุดสองห้า ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ต่อเอสโตริลซิลชัยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับโปรแกรมคู่บอลเด็ดๆวันนี้ ขอย้ำอีกรอบนะครับ ถ้าใครต้องการทรรศนะเพิ่มเติม ทักหลังบ้านมาได้เลยนะครับที่ แอท หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ